มาเบรก
เบรกสี่เบรกสี่
5 เอาสี่เท่าทียังไม่จบนะต่อกันมาดูว่าอีฉัดจะทำอะไรนะจ๊ะ
อยากรู้แล้วอะชมครับ เอาอย่างนี้เลยเนาะ
คนข้างหลังเห็นไหมคิดว่า
เออ โอ้ตายแล้วพี่ต่อโอ้ตายตาย
ก็
ถึงไหม
อุ้ย
เจ็บแทน
อ๋อคุณชาติ เป็นไรไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม้
ไม้
เกลียดที่แบบ
ค่ะไม้
ไม่แคร์คนรอบข้างที่อยู่
เออ
เดี๋ยวค่อยๆลุกก่อนไหมคะ
ไม่แคร์ยามตึกอะไรอย่างเงี้ย
หรือกล้องว
หรืออาจจะไม่มีคนเนี่ยเพราะไม่มีคนสนใจเลย
งจรปิด
นะครับ
เป็นไรไหมคะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับแค่นี้สบายมากครับ
นี่กลับยังไงอะคะ มีใครมารับหรือเปล่าอะคะ
รถเมล์ต้องรถเมล์
ไม่มีหรอกครับ แต่ผมกลับได้นะครับสบายมากครับ
อ๋อ
แค่นั่งรถเมล์ไปลงอนุสาวรีย์ แล้วผมก็จะไปต่อรถตู้พอถึงปากซอยผมก็นั่งวินมอไซค์ลงเรือข้ามฟากเดินท้องร่องไปอีก15 ทีก็ถึงบ้านแล้วครับนิดเดียวเองครับ โชคดีครับ
ค่ะงั้นค่อยๆเดินนะคะ
ครับผม
ค่ะเดินดีๆอะ
โอ้ตายตายตาย
โอ๊ยเจ็บแทนอันเนี้ย
เจ็บไหมคะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
ค่อยๆลุกนะคะ
เจ็บ
พี่ต่ออาจจะมีวิธีล้มแบบไม่เจ็บละมั้งพี่ต่อ
เออ
เอาอย่าง
ป่าตอนนี้
เก่ง
นี้ละกันค่ะวันนี้เดี๋ยวฉันไปส่งเองค่ะ
ก้นกบหักแล้วพี่ตอบ
โอ้อย่าเลยครับคุณอารยาผม
นั่งขับรถเหรอ
เกรงใจแท็กซี่มาพอดี
อ๋อนี่เป็นรถที่เตรียมไว
อารยาไม่เห็นต้องลำบากขนาดนี้เลยนะครั้บ
ค่อยๆนะคะ
ห้องมันฉลาดขนาดเนี้ย
ก็นางโทรบอกว่าเตรียมรถไว้เลยเลยไง
อ๋อ
โอ้โหมืดเลยเนาะ
เพราะว่าไกลบ้านนางอะ
อ๋อ โอ้วางยาว่ะ
โทษทีนะครับ พอดีติดหวัดมาจากลูก ข้างหลังผมไม่แน่ใจว่ามีกลิ่นกะปิอยู่หรือเปล่า พอดีผู้โดยสารคนก่อนหน้าเนี่ยทำน้ำพริกของไว้ ยังไงผมขอฉีดสเปรย์ปรับอาการหน่อยนะครับ
อืม อ่ะแล้ว
กลิ่นดีขึ้นเยอะเลยพี่
คุณฉัตรจะไม่เป็นลมไปด้วยเหรอคุณฉัตรกินยาดักเหรอ
อีฉันต้องปิดมา
ต้องอธิบายนะประเด็นนี้นะ
ชาติ
โอ้โหฉัตรไปก่อนแล้ว
ทำไมฉันถึงรู้สึกว่า
ปิดนางปิด
อ๋อ
นี่
โอเคโอเคอ่ะถูถ่ายถูถ่าย อ๋อก็พามาที่โรงแรมม่านรูด
อ๋ อ
มาแล้วค่ะ นี่ค่ะรูปคุณอารยาที่คุณทาสให้เอาไปเข้ากรอบ ค่ะ
อารยา
ไม่รู้จะพูดยังไงฉากนี้
ตายแล้ว ทำไมเลือกรูปไม่สวยเลย แมวไปทำมาใหม่เดี๋ยวนี้
โอเคไม่ได้เทคที่ลางสังหรณ์เนาะ
ให้ใหม่นะคะ
ลางร้ายเบอร์นี้ ทำไมคุณย่าถึงไม่เป็นเดือดเป็นร้อนเลยล่ะ
หรือจะเป็นผลข้างเคียงจากยาที่พี่หมอแม่จัดให้ค่ะคุณแม่
เออ นี่ทาสีเพชรเหรอ
ขอเช็คมุมกล้องซะหน่อยนะ
ปัดฝุ่น
อ๋อเหรออ๋อ
ดีเลยเนี่ย
อันนี้คือห้องเอ้ยทุกคนตื่นตาตื่นใจกับห้องนี้นะ
อ๋ออันนี้ในโรงแรมจริงใช่ไหม
ใช่เป็นแบบ concept robot
เขาจะมี concept อันนี้ก็เป็นอวกาศมี R2D2
สาวจิตใจดี คงมีน้ำใจกับทุกคนรอบข้าง
เหมือนทีมงานเราบางคนเคยไปเนาะคุยกันอยู่เนี่ย
ว่าการมองโลกในแง่ดีเนี่ย มันจะทำให้เธอต้องพบกับบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิต กลิ่นความดี มันช่างน่าสมเพชซะเหลือเกิน ใช่ เพราะฉันเองก็เคยเป็นเหมือนเธอเนี่ยแหละ แล้วสุดท้ายมันเป็นยังไงล่ะ ฮะ ผลลัพธ์ที่ได้กลับมามันคืออะไร
คืออะไรพูดทำไม
นี่ไง พูดทำไม
โรส หญิงสาวที่ฉันรักฉันคิดว่าเธอจะเป็นคนแรกของหัวใจ และเป็นคนสุดท้ายในชีวิต แต่แล้วเธอก็กลับเหวี่ยงหัวใจฉัน ปามันลงดินและเหยียบย่ำกระทืบมันซ้ำด้วยการคบชู้กับไอ้พีท นักบาสโรงเรียนเพื่อนฉันเอง
ตั้งใจให้ดูเพอร์เจอร์ใช่ไหม
คือเหมือนแบบ คือก็ติด2 ชั่วโมง
อ๋อเนี่ยก็2 ชั่วโมงแล้วยังไม่ทำอะไรสักทีโอเค
คุกเข่าลงยกมือไหว้ขอร้องชีวิต
แบตอึดมากเลยเนาะ
ฉันรู้สึกได้อย่างเดียวเลยว่า
ว่าแบตมันนานป่ะ
หรือต่อสายมั้งอะ
การล้างแค้นฉันฉีกเสื้อเธอแล้วก็จับเธอ
โอเคโอเคเข้าใจละ ตอนแรกงงว่าเล่าทำไมอันนี้เมมเต็ม แบตจะโอเคแต่เมมเต็มอ๋อมีสำรองมี SD card อีกใบหนึ่ง
แล้วก็ฉีกเสื้อเธอออก
แล้วพูดต่อ แต่เขาฟื้นแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลย
ฝันดีต่อไป
แล้วก็ฉีกเสื้อ
เล่าต่อ
แล้วก็เหวี่ยงเธอลงบนโซฟา
ต่อด้วยอะไรรู้ไหม ก็ถอดกางเกงของฉันออก อย่างนี้ไงล่ะ
โอ้ยเกลียดจังเลย
จังหวะจริงๆ
เดินไม่ได้เหรอกูจะทำให้มึงเดินไม่ได้จริงๆไอ้เดินนรก
อารยา ตื่น อารยา
ต้องไประวังหลังเนาะ โอ้ยังไงอยู่ พี่ต่อเทคตัวเองตลอด
โอ้
อารยา
หนักมาก
ตื่นอารยา
พี่ต่อก็มาทางแอคชั่นได้เหมือนกันเนาะ
ตื่นสิอารยา
ปืนนะ
มาจากไหนอ่ะอ๋อมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
มีมา
มึงอย่านึกว่ากูจะหน้าโง่เหมือนพระเอกละครไทยที่เผลอให้ตัวโกงแล้วโดนยิงเข้าที่ไหล่
เออ
กูจะนับ1 ถึง 3ถ้ามึงไม่ไปมึงไม่เหลือต่อไว้ทำพันแน่หนึ่งเดี๋ยว กูยังไปไม่ได้ไม่ มึงเหยียบกูอยู่มือใช่
เออ
ขอบคุณมาก ไป
อาจจะด่าพี่ว่า
ว่า
นี่คุณทำอะไรอ่ะ บอกนะว่า คุณมันเลวจริงๆอ่ะ
จะบ้าหรือไงระยาไอ้ฉัตรมันลวงเธอมาที่นี่มันจะข่มขืน
แต่เธอก็ต้องลิงไปว่าเธอนั่งแท็กซี่มากับใครเออ อันนี้ไงกำลังจะถามว่าแบบเออตามมายังไง
นางตามนางเห็น
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแท็กซี่ผิดปะเมื่อกี้สีชมพูนะ
ความซวยฉันโดนตำรวจเรียกว่าขับรถกินเลน
ตอนรับมาสี
ก็ชมพูนี่
เลยคาดกับเธอ
แดงนะ
ชมพูเหรอชมพู
แถมแถวนี้มีโรงแรมม่านรูดตั้ง8ที่
ชมพู
รู้จะสร้างเอาโล่หรือไง
เฮ้ยเราตาบอดสีเหรอ
โชคดีได้มาเจอเธอทัน
คุณนี่ยังเลวไม่พออีกเหรอ
ชมพู ชมพู
ยังไม่ใส่ร้ายคนอื่นอีกอ่ะ
ตอนขึ้นมาแรกอะ สีชมพูเหรอ
บ้าอะไรเนี่ยระยา
ชมพู
นี่ไง คงเป็นวิดีโอที่มันตั้งไว้เพื่อแบล็กเมย์เธอแน่ๆ
เออ
จบละ
ถ้าไม่เชื่อลองเปิดดู
แล้วเปิดดูไม่ได้ดิ
ไม่สิ
มันเอา SD card ไปหรือเปล่าล่ะ อ้าว เออนี่โง่เอง
ฉันไม่ดู ฉันไม่ใช่คนโง่นะอย่าไม่ต้องมาหลอกฉันคนสกปรกใช้วิธีสกปรกอ่ะ
เอาเถอะ ฉันจะพาเธอกลับบ้านวันนี้
ไม่ไปฉันไม่ไป
ไม่ไปเราจะอยู่ที่นี่ไงมันม่านรูด
คือนี้ก็แบบ มันต้องการล้อความโง่ของ
นางเอกเนี่ยเหรอ
ไป
มันจะมีที่เราแบบโอ๊ย
อึดอัดเออทำไม
เออ
ก็ถ้าดูก็จบแล้วก็จะได้เข้าใจถูก
ใช่
เฮ้ย นั่นมันคุณชาวีนี่ไฮโซหนุ่มพันล้านกับแฟนสาวที่จะแต่งงานกันนะแก
อ่า นี่คือเขาเล่นเป็นพี่แจ๊กกะลีนก็เป็นตัวเองเลยใช่ไหม
อืม
แต่พี่เขามาทำอะไรที่แถวโรงแรมอะ
มันปูไว้ เขาตัดออกแหละ
ว่า ฮะ
เป็นไงล่ะแกคราวนี้
ปูไว้แล้ว
ใช่คือ
แน่ๆเลย
หมดยัง เราว่าโดนตัดแหละ เพราะว่าในเรื่องปูไว้คือพอเล่านี่เสร็จปุ๊บใช่ไหมช่วงที่ชาวีจะอุ้มออกมามันจะตัดมารับข้างหน้าว่า
อ่า
พี่แจ๊กกะลีนอะมากับตากล้องว่าจะมาตามน้องมาร์ชประมาณนี้คือคำในบทนะว่าบอกว่า
อ๋อ
เขาบอกว่าชอบพา
สาวมาที่โรงแรมนี้เออ
สาวมาอะไรเงี้ยแล้วพอบอกเฮ้ย นั่น
อันนี้มันโดดไปนิดนึงว่ามาได้ยังไง
ใช่แล้วจะมาอยู่โผล่มาหรือว่าโดดแต่ถ้าอย่างเงี้ยคนดูก็ไม่รู้ถูกไหม
อืม เออ
เข้าใจ
จ้ะ
อันนี้รู้ไง
อืม
ติดอะไรไหม
ไม่ติดไม่ติด
แท็กซี่สี
เดี๋ยวเบรกขอดูแท็กซี่หน่อย
<laughs> พี่มั่นใจว่าแท็กซี่สีชมพูค่ะก็แบบเอ๊ะก็ติดอะไรวะ
หรอแต่ตอนที่มารับทำไมมันดูสีแดงอ่ะ
แท็กซี่
เอาชมพูก็ได้ <laughs> ต้องหมดสีต้องเคยตัวต้องผ่านนะ เอาเบรกเบรกเบรกเดี๋ยวช่วงหน้าตอนสุดท้ายไม่ติดไม่ติดอะไร
ไม่ติดอะไรนะไม่ติดอะไรโอเคโอเคละเบรกมันจะเบรกหน้าจ้ะ